เส้นทางเกียรติยศ คุณเฉลาศรี เสงี่ยม หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เส้นทางสายผู้นำในการพัฒนาคุณภาพบริการพยาบาล เริ่มต้นเมื่อครั้งคุณเฉลาศรี เสงี่ยม เป็นพยาบาลประจำหน่วยพัฒนาสุขภาพ แผนกผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ที่เป็นผู้นำในการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานของพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานเข้าถึงการรักษาพยาบาลตามมาตรฐาน การช่วยให้ผู้ป่วยมีความรู้และทักษะในการจัดการดูแลตนเองที่ถูกต้อง จนได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นต้นแบบของพยาบาล ผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง หรือ APN ในรุ่นแรกของฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำที่จะบุกเบิกเส้นทางการพัฒนาวิชาชีพของฝ่ายการพยาบาล จนเป็นรากฐานที่สำคัญมาถึงปัจจุบัน เมื่อได้รับตำแหน่งผู้บริหารทางการพยาบาล ตั้งแต่เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยที่หน่วยพัฒนาสุขภาพ ผู้ตรวจการพยาบาลกลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยนอก เป็นผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลด้านวิจัยและนวัตกรรม ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งในทุกบทบาทที่ครองตำแหน่ง ยังคงมุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการ เพื่อขับเคลื่อนให้พยาบาลได้ใช้ความรู้และทักษะเชิงวิชาชีพ ในการดูแลผู้ป่วย เพื่อให้มีภาวะสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งธำรงรักษาบุคลากร ภายใต้ความรับผิดชอบ ให้มีคุณภาพชีวิตการทำงานที่ดีด้วย โดยมีตัวอย่างผลงานที่สำคัญในด้านต่างๆ ดังนี้ ริเริ่มสร้างระบบ Care Management Team โดยพัฒนาบทบาทพยาบาล APN ให้เป็นแกนนำในการจัดการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มโรคสำคัญ ร่วมจัดทำหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติ ผู้จัดการรายกรณีโรคเรื้อรังเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ของสภาการพยาบาล เปิดบริการคลินิกบูรณาการผู้ป่วยเบาหวาน ที่มีภาวะแทรกซ้อน หรือโรคร่วมหลายระบบเมตาบอลิกคลินิก เป็นที่แรกในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยปรับบทบาทหน้าที่พยาบาล OPD สู่การเป็น Nurse Case Manager ซึ่งเป็นต้นแบบของแนวคิดการเปิดบริการคลินิกบูรณาการในปัจจุบัน พัฒนาระบบดูแลผู้สูงอายุ และพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้าน เริ่มเปิดบริการคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี ที่อาคารสธ.ชั้น 4 จนเป็นต้นแบบของการดูแลกลุ่ม Healthy Aging ในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันภาวะพึ่งพิงของผู้สูงวัย รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่บ้าน และเปิดบริการ Caregiver Training Center กำหนดยุทธศาสตร์ขององค์กรพยาบาล สู่ความเป็นเลิศ ทางด้านคุณภาพตามมาตรฐานการพยาบาล และการธำรงไว้ซึ่งจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาพยาบาลให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพบริการพยาบาล ด้วยการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และการทำวิจัย การจัดการบริการพยาบาลภายใต้สถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทั่วโลก คุณเฉลาศรี เสงี่ยม ได้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท อุทิศตน ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลังความสามารถในการปฏิบัติงาน กำหนดทิศทาง การบริหารสถานการณ์วิกฤต เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้เข้าถึงบริการการตรวจรักษา โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติในเรื่องสัญชาติ เชื้อชาติ ความเชื่อทางศาสนา ชั้น วรรณะ โดยเฉพาะช่วงแรกของการระบาด ที่โรงพยาบาลไม่สามารถจัดหาสถานที่เพื่อรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ได้ร่วมจัดเตรียมพื้นที่และปรับปรุงให้สามารถเปิดบริการผู้ป่วย ทั้งที่เป็นหอผู้ป่วย EID Ward และ EID ICU อย่างเร่งด่วน เมื่อสถานการณ์ของประเทศไทยในช่วงนั้น ผู้ป่วยอาการหนักจำนวนเพิ่มขึ้น และเริ่มมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้น จำเป็นต้องปรับกลยุทธ์การบริหารจัดการเตียงที่มีอยู่จำกัด ในการรับผู้ป่วยที่อาการหนักและวิกฤต ทั้งที่มารอตรวจที่หน้าห้องฉุกเฉิน และที่ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลอื่น ในหลากหลายวิธี เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลจากบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย ได้แก่ การหาโรงแรมในบริเวณใกล้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เปิดเป็น Hospitel เพื่อรับผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นจากหอผู้ป่วย ดูแลต่อจนกลับบ้านได้ การเปิดหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตในลักษณะ EID Cohort Ward และ Cohort ICU เพื่อให้ใช้อัตรากำลังพยาบาลอย่างคุ้มค่า รวมทั้งการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ในการดูแลผู้ป่วยแบบ Home Isolation ที่สำคัญคุณเฉลาศรี เสงี่ยม ได้แสดงให้เห็นภาวะผู้นำทางการพยาบาล ในการปกป้องคุ้มครอง พิทักษ์สิทธิพยาบาล และบุคลากรด่านหน้ามิให้เกิดอันตราย หรือสูญเสียจากการเสียสละอันยิ่งใหญ่นี้ ให้ปฏิบัติงาน โดยมีอุปกรณ์การป้องกัน PPE ที่เพียงพอและมีคุณภาพสำหรับพยาบาลและบุคลากรทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาบาลที่ให้การดูแลผู้ป่วยวิกฤตใน EID ICU ซึ่งเผชิญกับความเสี่ยงสูงในการได้รับเชื้อจากผู้ป่วย ต้องสวมใส่ชุด PAPR ในการเข้าไปให้การพยาบาลผู้ป่วย และจำเป็นต้องจัดหาอุปกรณ์ที่มีคุณภาพและเพียงพอ เพื่อขวัญกำลังใจ สร้างความมั่นใจแก่พยาบาลผู้เป็นด่านหน้า ว่าจะปลอดภัยขณะปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องพิทักษ์สิทธิ์ของพยาบาลไทย ด้วยบทบาทการเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการพยาบาล ทั้งในโรงพยาบาลและครอบคลุมไปในชุมชน รวมทั้งการจัดการในสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้คุณเฉลาศรี เสงี่ยม ได้รับรางวัลเหรียญฟลอเรนซ์ไนติงเกล Active in Public Health and Crisis Situations จากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ปี 2023